สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมรถยนต์นะครับ ก็ วันนี้ก็คันนี้เคยล้างไปเมื่อ ก่อนหน้านะครับ ประมาณแสนกิโลนะครับ ประมาณ เก้าหมื่นโลนะครับ ก่อนหน้านี้ ก็ ตอนนี้ หลังจากที่ล้างไปตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่น ถ้าจำไม่ผิดครับ ตอนนี้ก็มาอีก เก้าหมื่น บวกอีก เก้าหมื่น ครับ ตัวนี้ไม่ได้อุดนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ พอดี ลูกค้าไปเปลี่ยนท่อร่วมไอดีนะครับ เนื่องจากของเก่า ตรงแกน เปิดปิดช่องที่สองที่เป็นลูกยางน้ำเปื่อยน้ำมันหยดก็เลยไปเปลี่ยนตัวใหม่มา ทีนี้ก็จะมาให้ล้างช่องข้างฝาสูบนะครับ ตัวนี้ สภาพท่อโค้งนะครับ ก่อนทำการล้างนะครับ แล้วก็ท่อร่วมตัวใหม่นะครับ ที่ไปเปลี่ยนมานะครับ แต่ตัวนี้เราเราเราจะล้างเก็บรายละเอียดให้เลยนะครับ คือเก็บงานนี้หน่อยตัวนี้ อันนี้ของใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยน ของใหม่เพิ่งเปลี่ยนเดี๋ยวก็คือจะล้างเก็บงาน ก่อนที่จะประกอบนะครับ ก็ เก็บรายละเอียดให้ เหมือนเดิมทำสะอาดเหมือนเดิมแล้วให้เข้าทำการประกอบนะครับ ตัว อ อี จี อาร์ นะครับ เดี๋ยวทำการล้างนะครับ ทำการล้างนะครับข้อโค้งต่างๆนะครับ เปิดของตัว อี จี อาร์ นะครับ ตัวลิ้นเร่งนะครับ วาล์วเปิดปิดของ อี จี อาร์ นะครับ พวกนี้ชุดต่างๆพวกนี้นะครับ ที่ทำการล้าง ต่อ อี จี อาร์ นะครับ ก็ท่อร่วมที่เป็นคราบน้ำมันนะครับ ตรงนี้เราก็เอามาทำการล้างนะครับ ลูกค้านะครับ ต้องกด ไอ ดี ข้างฝาสูบนะครับ เราทำการล้างนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ พิกัดบ้านคลองหลัง ตำบลกรอก ตำบลพือศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด ซับสไครบ์ นะครับ ที่ช่องล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมซ่อมรถยนต์นะครับ ที่ช่อง Facebook และช่องแฟนเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ